วันนี้จะทดสอบว่าสาขาตอบไลน์เร็วไหม ก็คือเราจะเป็นลูกค้าแล้ว add ไลน์ไปแล้วดูว่าตอบภายใน ห้า นาทีไหม เนื่องจากดิฉันอะใช้ display profile เป็นรูปแมว ดังนั้นนะเขาไม่รู้หรอกว่าฉันเป็นใคร เอาสาขาอะไรดีอะเธอ วันนี้วันที่ สิบสอง ก็แถวที่ สิบสอง เลยแล้วกันหญิง อีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองหัวหินจ้ะ เดี๋ยวพี่สแกนก่อน อ่าได้แล้ว ไปหัวหินนะคะ แล้วเดี๋ยวดูกันว่า ตอนนี้คือสองโมงห้าสิบภายในสองโมงห้าสิบห้าตอบไหมรอดูนะคะ เอาอีกสักสาขาละกัน สารยาวันละกันไม่ค่อยได้โทรหา สารยาวันเนี่ย ทาร่าส่งตอนสองโมงห้าสิบเหมือนกันนะคะ แปลว่าทั้งสองสาขา ตอบแล้วจ้า สวัสดีครับ สอบถามสินค้าค่ะ คือเนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้กาวพริษอะที่เป็นสีแดงๆเขาเลิกผลิตแล้ว ก็เลยอยากรู้ว่าเขารู้ไหมว่าต้องขายอะไรแทน กาวพริษ ไหมคะ นี่ ตอบดีมาก
Wow.
ตอบแบบคิดมาแล้วในการตอบ ไหนดูซิสารยาวันตอบยัง ยังจะสารยาวัน ฉันให้เวลาเธอถึงบ่ายสองห้าสิบห้า เอาเขามีกาวพริษมีครับสักครู่นะครับ จะถ่ายรูปส่งให้นะครับ ลองดูซิจริงหรือเปล่า หรือว่าเขาจะส่ง อี แอล เอ็ม หัวหินทำงานเร็วมาก อุ้ยเขามีกาวพริษด้วย แล้วรุ่นอื่นๆมีไหมคะ พยายามเลี่ยงไปถามว่ามีรุ่นอื่นไหม เพราะเขาต้องตอบแบบว่ามี อี แอล เอ็ม แทน มีตาช้าง ยูฮู ไม่รู้จัก อี แอล เอ็ม อี แอล เอ็ม มีไหมคะ นี่ฉันถามตรงประเด็นเลยนะเนี่ยเขามีเขาเสนอขายยูฮูหรือตาช้าง แต่จริงๆตัวแทนพริษคือ อี แอล เอ็ม นะยู สงสารเขาจังเลยที่เขาไม่รู้ มีแล้ว อี แอล เอ็ม ถามแล้วว่า อี แอล เอ็ม เนี่ยแทนพริษได้ไหม เขาต้องตอบมาได้นะ ถ้าไม่ได้อะแปลว่าเขาไม่รู้
แต่วันสังยาเธอ เธอจะโดนฉันเด้ง
นี่ อี แอล เอ็ม เป็นสาขาเป็นสินค้าที่เป็นกาวดินน้ำมันครับ ถ้าเป็นกาวน้ำใสเหมือนพริษ อี แอล เอ็ม เราไม่มี มีแต่แบบนี้ อ่ะ แปลว่าเขารู้เรื่อง งั้นเอาอันนี้หนึ่งอันค่ะ ให้เขาได้ยอดหน่อยที่เขาอุตส่าห์คุยกับพี่ ตัดภาพมาที่วันสารยา ยังไม่อ่านเลย ฉันว่าเขาไม่อ่านแน่นอนวันสารยา เดี๋ยวเขาจะโดนฉัน